สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DOMO Channel นะครับ และนี่ก็คือ Bundesliga อัปเดตประจำวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เช่นเคยนะ ทุกวันศุกร์ครับ เราจะมารีวิวแมตช์สุดสัปดาห์ครับ กับการแข่งขัน Bundesliga เยอรมันในสัปดาห์นี้นะครับก็ใครเข้ามาฝากกันคนละไลค์คนละแชร์ และอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ถือว่าไม่ได้มีบิ๊กแมตช์อะไรมากมายนะสำหรับ Bundesliga เยอรมันสัปดาห์นี้ครับ ต้องบอกว่ากระจายกระจายนะและอย่างเคยก็คือเราจะพูดถึงแค่ ทีม 6 อันดับแรกของตารางนะครับ ซึ่ง 6 อันดับแรกของตารางตอนนี้ต้องบอกว่ามีบาเยิร์น ดอร์ทมุนด์ ไลป์ซิก กัตบัก เลเวอร์คูเซ่น และก็โวลฟส์บวกครับ เท่านี้นะครับ ซึ่งก็สุดสัปดาห์เนี่ยจะมีพรุ่งคืนนี้นะครับ ตี 1:30 คืนวันศุกร์เนี่ยไฟบวกเจอเลเวอร์นะครับ พรุ่งนี้เวลาเดิม 2 ทุ่มครึ่งอย่างมีไมล์ฮอฟเฟนไฮม์นะครับโวลฟส์บวกกับแฟรงก์เฟิร์ตเดี๋ยวเราพรีวิวด้วยนะครับชาลเก้แวร์เดอร์เบรเมนนะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินกับอาร์สบวกนะครับแล้วก็คู่ 5 ทุ่มครึ่งเป็นบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเจอฟอร์จูน่าดุสเซลดอร์ฟนะครับส่วนคู่ในวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีเกมกัตบักเจออูเดนเบอร์ลินนะครับพาเดอร์บอร์นกับดอร์ทมุนด์คู่ดึกวันอาทิตย์นะแล้วก็คืนวันจันทร์นะครับตี 1:30หรือว่าเช้าวันอังคารที่เขาเขียนอยู่เนี่ยก็คือโคโลนกับไลป์ซิกนะครับนี่คือคู่ต่างๆที่เกิดขึ้นในสุดสัปดาห์นี้สำหรับบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเราเริ่มจากคู่แรกเลยดีกว่าครับเป็นคู่ที่ ไฟบวกเปิดบ้านเจอกับ bayer leverkusen ครับทางด้านของไฟบวกยังคงอยู่ในพื้นที่ศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับยังอยู่เช่นเคยแล้วก็ยังคงโอเคอยู่ในอันดับของพวกเขาแต่ว่า bayer leverkusen เนี่ยนะครับจากที่ดีๆมาตลอดครับผมเดาไปอาทิตย์ก่อนว่าเฮ้ยกัตบักมันคงเอาชนะเลเวอร์ได้วะนะครับเพราะกัตบักก็ถือว่าดีเหมือนกันถูกไหมแต่กลายเป็นว่าอ้าวเลเวอร์ไปอัดกัตบักคาบ้านเลยครับ และผมก็คิดว่าเอาโอ้โหอย่างนี้แบบนี้สงสัยเลเวอร์กินยาวแล้วละมั้ง พอกลับมาเล่นในบ้านกลางสัปดาห์ครับเปิดบ้านเจอโวลฟส์บวกเลเวอร์โดนเข้าไป 4-1 ครับโอ้โหโดน set piece ของลูกทีมของโอลิเวอร์กลาสเนอร์เนี่ยเล่นงานคาบ้านครับเละเทะเลยทีเดียวต้องมาดูว่าวันนัดนี้นะครับคืนวันนี้เนี่ย จะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับก็ นี่คือที่เขาวิเคราะห์นะใน bundesliga.com ก็จะมี possible line up แล้วก็ บอกว่าใครจะไม่ได้ลงอะไรเงี้ยครับก็จะมีฝ่ายบวกก็จะมีคุปเนอร์ไฮเบลเลอร์แล้วก็ลาเวตนะครับส่วนเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยจะไม่มีลาสเบนเดอร์เจ็บเท้านะครับ แล้วก็เควินโฟลันเจ็บเท้า ซึ่งโฟลันเนี่ยก็เจ็บอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นฮาแวร์ตเป็นกองหน้าแต่ว่าในทางด้านของ bundesliga.com เนี่ยเขา predict ไว้ว่าจะเป็นชุดฮาแวร์ตอาราริโอและก็ดิยาบี้ครับคนละสไตล์นะฮาแวร์ตดูเป็นกลางลุกหน่อยอาราริโอนี่หน้าเป้าดิยาบี้เป็นตัวปีกนะครับต้องดูว่าจะเป็นชุดนี้จริงหรือเปล่าแต่ถ้าให้เดาแล้วผมยังคิดว่า คืนนี้เนี่ยเหมือนเดิมครับตามสถิติสุดแปลกของบุนเดสลีกาในช่วงหลังทีมผู้มาเยือนครับจะเป็นฝั่งที่ดีกว่าและคิดว่าเลเวอร์คูเซ่นจะกลับมาเก็บ3แต้มได้ในวันนี้ครับก็คิดว่าเลเวอร์น่าจะชนะไป 2-0 นะครับเบาๆเบาๆนะจ๊ะโอเคต่อมาเป็นเกม โวลฟส์บวกเปิดบ้านเจอกับ ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยถือว่ายังคงอยู่ใน พื้นที่ไม่ค่อยดีนะเนี่ยยังคงไม่กลับคืนฟอร์มสักทีกลางสัปดาห์เนี่ยต้องไปมาตามตีเสมอ 3-3 จนได้ในท้ายที่สุดเนี่ยคืออาจจะช่วยให้ปลุกสปิริตกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งคิดว่านะครับแต่ว่า โวลฟส์บวกของโอลิเวอร์กลาสเนอร์ผมว่าดีมากนะเล่นดีมากครับแล้วก็วิธีการเล่นเนี่ย 4-4-2 เนี่ยโหแน่นมากนะครับแล้วก็พยายามป้องกันได้ค่อนข้างดีนะแม้ว่าจะมีตัวเจ็บค่อนข้างเยอะเนี่ยมีคลาวส์เนี่ยโดนแบนเพราะว่าใบแดงนะครับโอตาวิโอวิลเลียมกามาโชกิเลโวกีเมเมดี้เจ็บเยอะอยู่พอสมควรแต่ว่าทีมชุดนี้เนี่ยผมว่ายังไปได้ต่อนะครับส่วนทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยผมก็ยังคิดว่า เรียกว่าไงอ่ะ อาจจะยังไม่กลับมาขนาดอาจจะแบบอย่างมากคือเสมอแต่ผมยังคิดว่าเจ้าบ้านอย่างโวลฟส์บวกน่าจะดีกว่าและเก็บชัยชนะไปได้น่าจะเป็นโวลฟส์บวกชนะ 1-0 นะครับโอเคคู่ต่อมาครับเป็นคู่ดึกของคืนวันเสาร์นะครับเป็นคู่บาเยิร์นมิวนิคครับเปิดบ้านแอลเลียนซ์อารีนาต้อนรับการมาเยือนของฟอร์จูน่าดุสเซลดอร์ฟครับก็ถือว่าหลังจากบาเยิร์นเอาชนะดอร์ทมุนด์มาได้นะครับช่วงกลางสัปดาห์ในบิ๊กแมตช์der klassicker เนี่ยทำให้ ช่วงเวลานะครับในการที่ดูจะใกล้แชมป์เนี่ยมันดูจะเข้าใกล้มากขึ้นอีกเพราะว่าตอนนี้นำ7แต้มนะครับอาจจะยากหน่อยที่พี่เสือเนี่ยจะพลาดถึง2นัดครึ่งนะก็คือแพ้2เสมอ1อะไรเงี้ยนะครับ อาจจะยากหน่อยแต่ว่าถ้ามันเกิด ก็ยังแบบกลัวอยู่เหมือนกันนะแต่ยังคิดว่ายังพอไปได้นะครับซึ่งก็ที่จะไม่มีก็คือคูตินโญ่นะครับเตียโก้คันตาร่าไม่มีอยู่แล้วนะครับโตลิสโซลูคัสไมเนี่ยเพิ่งเจ็บเลยแล้วก็ซูเล่นี่ยังคงต้องเช็คความฟิตต่อไปนะครับสำหรับลูกทีมของอันซิฟลิกนะยังคงเป็นชุดเดิมต่อไปนะครับส่วน Fortuna Düsseldorf เนี่ยจะเป็นของสเตเฟนเจ็บเข่านะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยยังคงโอเคอยู่ยังคิดว่าน่าจะไปได้ต่อนะครับแต่ว่าก็อาจจะแบบต้านทานพี่เสือไม่ได้ผมว่าเผลอๆเนี่ยคู่นี้เนี่ยโอ้โหพี่เสือแบบเกือบ เสียแต้มนะคิดว่าน่าจะเป็นแบบอารมณ์แบบ 2-2 และบาเยิร์นชนะ 3-2 นะครับแบบนั้นแล้วกันนะครับโอเคอ่ะต่อมาเป็นคู่ของคืนวันอะไรเนี่ยลืมแล้วนะฮะ คืนวันอาทิตย์ สองทุ่มครึ่ง นะครับเกมโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคครับเปิดบ้านเจอกับอูนิออนเบอร์ลินนะครับอันนี้คู่ไม่ดึกมากของวันอาทิตย์นะฮะก็ทางด้านของกลัดบัคเนี่ยผมว่าก็ยังได้เรื่อยๆนะ แม้ว่าจะแบบ อาจมีแพ้บ้างชนะบ้างก็ว่าไปแต่ผมยังคิดว่ายังคงอยู่ในตำแหน่งแย่งชิงพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับยังคงโอเคต่อเนื่องนะครับส่วนอูนิออนเบอร์ลินเนี่ยช่วงหลังถือว่าฟอร์มไม่ดีผมคิดว่าคู่นี้เนี่ยกลัดบัคน่าจะชนะได้นะครับแล้วก็ชนะไป 2-0 นะครับดูแบบ prediction แบบไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะเพราะผมไม่ใช่แบบนึกออกไหม <laughs> โอเคคู่ต่อมาก็เป็นคู่ของพาเดอร์บอร์นเจอกับ borussia dortmund นะครับก็บ๊วยเจอกับอันดับที่2นะครับ พาเดอร์บอร์นเนี่ยเนียนๆเนี่ยเขายังไม่แพ้นะครับยังแบบเนียนๆเก็บแต้มมาเรื่อยๆเปื่อยๆอาจจะเสมออะไรเงี้ยนะครับก็ยังไม่ชนะที่แต่ว่าแบบ ถือว่ากำลังแบบผลงานกลางๆเขาก็อยากจะอยู่ต่อแหละนะแต่ว่า ก็ต้องลุ้นหนักหน่อยนะครับสำหรับพาเดอร์บอร์นนะ ซึ่งดอร์ทมุนด์เนี่ยเพิ่งถือว่าอกหักอย่างหนักครับกับการเจอกับ บาเยิร์น มิวนิกนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยยังเชื่อว่าดอร์ทมุนด์ผู้มาเยือนเนี่ยน่าจะชนะได้แบบสกอร์ขาดด้วยนะฮะ3-0นะครับ borussia dortmund นะครับน่าจะชนะไปได้นะครับ โอเคแล้วเรามาถึงคู่สุดท้ายครับเกมระหว่างโคโลนกับอาร์แบไลป์ซิกครับผมยังเชื่อว่า ไลป์ซิกเนี่ยนะฮะสุดสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไปพลาดมาแต่ยังเชื่อว่า คราวนี้ครับไลป์ซิกไม่พลาดแล้วเป็นเกมเยือนด้วยและอย่างที่บอกไปคือเกม สถิติเกมเยือนในบุนเดสลีกาตอนนี้เนี่ยถือว่าเด็ดดวงมากนะฮะชัดเจนมากทำให้ผมยังเชื่อว่า ไลป์ซิกของยูเลียน นาเกิลส์มันเนี่ยคราวนี้เนี่ยจะไม่พลาดซ้ำสองและจะเก็บ3แต้มเพื่อเดินหน้ากับการลุ้นอย่างน้อยก็คือแบบขึ้นไปที่2เท่ๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับโอเคก็น่าจะประมาณนี้สำหรับ บุนเดสลีกาอัปเดตประจำวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามที่ปุ่มสีแดงด้านล่างนะครับเพื่อไม่พลาดในการพูดคุยประเด็นบุนเดสลีกาในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะและวันเสาร์ที่ก็อาจจะมีแบบไลฟ์พูดคุยบุนเดสอย่างนี้ก็เดี๋ยวว่ากันนะครับโอเคคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ